หลาย ๆ ท่านนะครับเคยดูคลิปการสอนของครูเดียมมามากกว่า สี่ร้อย คลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปที่ร้องเสียงสูง หรือว่าเป็นคลิปการฝึกลูกคอ
ทีนี้เราจะทำลูกคอทั้งหมดด้วยกัน เก้า ชั้น โดยการเบิ้ลมอเตอร์ไซค์ทั้งหมด เก้า ครั้งนะครับ ทีนี้พอเราทำจนคล่องนะครับ เราก็จะร้องเพลงอย่างมีลูกคอ ดังตัวอย่างเป็นแบบนี้ครับ เปลี่ยนสระ
รวมไปถึงแบบฝึกหัด Chest Voice Mixed Voice Head Voice และ Flageolet
Me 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 me.
และสำหรับใครซ้อมแล้วติดปัญหานะครับ อยากจะปรึกษาครูเดียมแบบส่วนตัวนะครับครูเดียมมีคลาสนะครับที่ชื่อว่าเรียนร้องเพลงออนไลน์บุฟเฟ่นะครับ หมายถึงว่าสมัครครั้งเดียวเรียนได้ตลอดชีพ สามารถปรึกษาครูเดียมได้แบบส่วนตัวนะครับ คลาสนี้นะครับราคาเต็มนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่สำหรับทุกท่านนะครับที่ชมคลิปนี้นะครับจะเหลือเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือนนะครับ สามารถติดต่อสมัครได้ที่ ไลน์ D-Voice Studio นะครับ และมาพบกันในคลาสนะครับ ผมครูเดียม D-Voice ครับ